นี่กา นี่ค่ะหางกระรอกที่ว่าช่ำไว้นะคะ เนี่ย ขนาดว่าเพิ่งจะติดนะคะ เป็นดอกแล้วจ้ะ ปลูกง่ายดูแลง่ายจ้ะ สวยงาม เนี่ย คุณชำไว้สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ทักมาได้ทางนี้จ้ะ ทางเฟซนี่นะคะ ราคาไม่แพงกันเอง แต่ถ้าอยู่ไกลค่าส่งก็จะแพงหน่อยนะคะ แต่ก็จะพยายามให้เบาที่สุดละค่ะ นี่หางกระรอก
หักกิ่งซ้ำโลดกูเนี่ย
อืม ปลูกง่ายดูแลง่ายแล้วก็เวลาเป็นดอกก็สวยเหมือนที่ให้ดูข้างหน้านั่นเลยจ้ะ สวยมากค่ะ ปลูกไว้ อย่างอื่นก็มีนะคะ ว่านหางจระเข้ ปลูกไว้ชำไว้ขายเช่นกันค่ะ เจ้าของร้านเขาบอก สนใจสั่งได้เลยค่ะ อยากให้เพาะพันธุ์อันไหนให้ ก็จะเพาะ เนี่ย มีต้นไม้มากมายหลายชนิด เศรษฐีเรือนนอกเรือนในอโกนิมาแสงเงินแสงทอง ความตายหงายเป็นเศรษฐีพันล้าน มีหมดค่ะโกศล หรือว่าจะเป็นนี่ค่ะ ดอกกล้วยไม้แคทลียา ก็ขายเช่นเดียวกันค่ะ ติดต่อได้ จากเจ้าของนะคะนี่
นี่ไงดอกดอกบานแล้ว
กำลังออกดอกนี่ค่ะ แคทลียาช่อนี้นะคะ สวยมากค่ะ แดดส่อง โอ้ย หันไปทางไหน นี่ค่ะต้นแคทลียานะคะกำลังออกดอกแล้วก็เจ้าของก็ชำไว้หลายกระถางนะคะ สนใจติดต่อทักแชทมาได้ค่ะ นี่ก็หมากผู้หมากเมียค่ะ หมากผู้หมากเมียแล้วก็โกศลก็มีหลายพันจ้ะ ลิ้นมังกรก็กำลังออกดอก ลิ้นมังกรไผ่กวนอิมนะคะ นี่ไผ่กวนอิมก็มี ลิ้นมังกรก็มี เอ่อ เฟื่องฟ้า มันมีชื่อไหม มันมีชื่อบ่เอื่อย เฟื่องฟ้าแนวนี้มีชื่อบ่ เอิ้นแต่เฟื่องฟ้าซื่อๆเนาะ เฟื่องฟ้านี่ก็ชำขายเหมือนกันจ้ะ แล้วก็ว่านเศรษฐีนี่ก็ขายเหมือนกันจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ สวยงามอลังการมีแต่ดอกบ่มีใบเลยจ้ะพี่น้อง
เบิดปี ออกดอกเบิดปีเลยหน้าแล้งหน้าฝน
ผีเสื้อกับดอกไม้ เจอไม่ได้